วันนี้จะพาทุกคนมาดูขั้นตอนในการจองใบหยกบุฟเฟ่ทุเรียนฟีเวอร์ปี 2024 นี้กันค่ะ เข้ามาที่เว็บไซต์ baiyokebuffet.com นะคะ และเลือกห้องอาหารที่เราต้องการจองได้เลยค่ะ กดเข้ามาที่ทุเรียนฟีเวอร์ 2024 นะคะ จะมีคำว่าจองเลยอยู่ด้านล่าง หลังจากกดเข้ามาแล้วจะมีรอบวันเวลาที่ว่างอยู่ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ระบุจำนวนให้ชัดเจนว่าต้องการจองกี่ท่าน กดที่คำว่าต่อไปค่ะ และหน้ารายละเอียดผู้จองอันนี้กรอกให้ครบถ้วนนะคะ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมล ช่องทางการชำระเงินจะมีให้เลือกระหว่างการโอนเงินและตัดผ่านบัตรเครดิตนะคะ โอนชำระเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถกดลิงก์ผ่านอีเมลที่ได้รับ เพื่อยืนยันการชำระเงินได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลและแนบสลิปด้านล่างนี้นะคะ รอไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงค่ะ จะได้รับอีเมลการยืนยันการจองเป็นหน้าตาสีเขียวแบบนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ตัดผ่านบัตรเครดิตสามารถกรอกเพื่อชำระเงิน และจะได้รับอีเมลสีเขียวแบบนี้เช่นกันค่ะ ในวันที่มาใช้บริการลูกค้าเพียงแค่โชว์อีเมลยืนยันการจองพร้อมแจ้งชื่อกับเบอร์โทรที่กรอกเอาไว้ เพียงแค่นี้ก็สามารถอิ่มอร่อยไปกับใบหยกบุฟเฟ่ทุเรียนฟีเวอร์ปี 2024 นี้ได้แล้วค่ะ อย่าลืมมาก่อนสัก 30 นาทีนะคะทุกคน เพราะว่าวันนั้นอาจจะมีคนเยอะ แล้วก็สามารถจอดรถได้ที่ชั้น 6 ถึงชั้น 12 ตึกใบหยกสกายค่ะ